สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ผมช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็มีเรื่องราวที่จะมา ฝากและก็บอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางว่าสำหรับประกันรายได้ยางพาราระยะที่2ที่ผ่านมาก็มีเกษตรกรมากมายที่ยังไม่ได้รับเงินส่วนต่างทั้งงวดที่1และก็งวดที่2นั่นเองครับสำหรับ4เหตุผลที่เกษตรกรยังไม่ได้เงินทั้ง2งวดก็คือว่าน่าจะมาจากสาเหตุ4ข้อหลักๆดังต่อไปนี้นั่นเองครับก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาดูที่รองโฆษกรัฐบาลได้เผยถึง4เหตุผลที่ทำให้เกษตรกรยังไม่ได้เงินโครงการประกันรายได้ยางพาราในงวดที่1และก็งวดที่2ที่ผ่านมานั่นเองครับก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ค่อยๆมาฟังและก็รับชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยข้อมูล โครงการประกันรายได้ยางพาราทางทวิตเตอร์ส่วนตัวของเธอนั่นเองสำหรับรองโฆษกรัฐบาลนั่นเอง ก็คือว่ามาตอบข้อสงสัยให้ชาวสวนยางที่ท่านยังไม่ได้รับเงินประกันรายได้ในงวดที่1และงวดที่2อาจจะเป็นไปได้ในหลายกรณีดังนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางตรวจสอบว่าตนเองเข้าข่ายกรณีที่กล่าวมาหรือไม่และก็ให้รีบไปติดต่อที่กยท.และก็ธกส.นั่นเอง โดยนางสาวรัชดาก็ได้ระบุเป็นภาพข้อความด้วยว่า มีเป็นข้อข้อดังนี้เองครับว่าน่าจะเป็นทั้ง4ข้อนี้ก็ให้พี่น้องชาวสวนยางมาฟังกันเลยนะครับว่า4ข้อจะมีอะไรบ้างก็คือ 1. เกษตรกรชาวสวนยาง คงปิดบัญชีของท่านธกส.ไปเพราะท่านอาจจะกลัวธนาคารจะหักหนี้ ขอให้ท่านรีบไปเปิดบัญชีใหม่เพื่อรับเงินส่วนต่างธนาคารไม่มีการหักหนี้โดยเด็ดขาด ข้อที่ 2 ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินอาจเสียชีวิตก็ต้องให้รีบไปแจ้งที่การยางแห่งประเทศไทยเพื่อที่เงินจะได้เข้าบัญชีของทายาทต่อไปนั่นเองครับ และก็มาข้อที่ 3 บัญชีธนาคารกับที่แจ้งกับกยท.ประเทศไทยไม่ตรงกันมีที่ไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรือ วันชนะพยัญชนะต่างๆหรืออะไรต่างๆไม่ตรงกันนั่นเองก็คือว่าจะต้องให้มันตรงกันหมดไม่ให้มีการผิดพลาดนั่นเองถ้าผิดพลาดท่านก็จะไม่ได้เหมือนกัน มาที่ข้อที่4ข้อสุดท้ายก็คือ เนื้อที่ในการ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางของท่านไม่ตรงกับข้อมูลที่ท่านแจ้งไว้ที่ แจ้งปลูกยางนั่นเองว่ามันจะตรงกันไหมถ้ามันไม่ตรงกันท่านก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันครับนี่ก็คือ4เหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางไม่ได้รับเงินส่วนต่างรอบที่ผ่านมาก็คืองวดที่1และที่2นั่นเองก็ให้รีบตรวจสอบเช็คดูว่าตัวเองมีการผิดพลาดตรงไหนอย่างไรก็ให้รีบไปติดต่อกยท.ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นั่นเองหรือติดต่อกับธกส.โดยตรงนะครับขอบคุณมากนะครับที่ก็มารับชมและรับฟังชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไปขอบคุณมากครับ